ตอนนี้คงไม่มีอะไรร้อนแรงไปกว่าราคาของ บิตคอยน์ ที่พุ่งไปถึง หนึ่ง ล้าน สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องโน้ต Along วันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขุด บิตคอยน์ คือคนที่ยังไม่เคยขุดก็อาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าเราจะเริ่มขุดเนี่ยเราต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะซื้อเครื่องมาขุดได้สำหรับรายย่อยๆอย่างพวกเรานะครับไม่ใช่พวกเราคือใครก็แล้วแต่ที่อยากจะลองขุดครั้งแรกเนี่ยเริ่มต้นเลยคุณต้องมีคอมหนึ่งเครื่อง ถ้าจะให้ดีก็คือต้องมีการ์ดจอด้วย เพราะว่าแรงขุดจาก ซี พี ยู อย่างเดียวมันน้อยมากๆ หรือเหรียญที่ขุดมันมีให้เลือกค่อนข้างน้อย และไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็จะต้องขุดด้วยการ์ดจอ ซึ่งสำหรับคนที่อยากลองขุดเฉยๆนะครับ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ก็อาจจะใช้การ์ดจอที่เราเล่นเกมอยู่นี่แหละ ทั่วๆไป อาร์ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ อะไรเงี้ย เอามาลองขุดเอา สำหรับคนที่มีงบขึ้นมาหน่อยก็อาจจะซื้อแบบเป็น rig rig ก็คือหน้าตาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย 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 ก็คือจะมีการ์ดจอส่วนใหญ่มาตรฐานจะอยู่ที่ หก ใบนะครับ ก็คูณขึ้นไป หก ใบ ใบละประมาณ ร้อย กว่าวัตต์ ก็ต้องซื้อ power supply ที่มันแรงขึ้นอีก ที่มันจ่ายไฟได้เยอะขึ้นนะนะ ผมอ่ะมีประสบการณ์ตรงตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด คือช่วงประมาณเดือนเมษายนผมไปถามร้านอยู่ร้านหนึ่ง ว่าถ้าผมจะขุด บิตคอยน์ เนี่ยมันต้องใช้ทุนเท่าไหร่สำหรับการซื้อ rig หนึ่ง rig เขาก็บอกราคามาตอนนั้นน่าจะประมาณ rig ละ สี่ห้าหมื่น เป็นการ์ดน่าจะเป็น หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สามจิกจำนวน หก ใบ ผมว่าอ่ะเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะครับ ไม่ถึง สองสาม อาทิตย์อ่ะ ผมตัดสินใจแล้ว เอาเลยแล้วกัน ตอนนั้นราคาบิตคอยน์อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่า พอไปถามเท่านั้นแหละ หมดเกลี้ยง แล้วก็เฝ้าถามเขาเรื่อยๆ จนแบบราคาเหรียญมันขึ้นมาแบบ หกหมื่น ได้มั้ง หกเจ็ดหมื่น แล้วผมจำราคาไม่ได้นะ สุดท้ายกว่าผมจะได้เครื่องจริงๆอ่ะ ไปได้ตอนเดือนกรกฎาคมซื้อเครื่องครั้งแรกเป็นการ์ดแดงก็คือ อาร์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ สี่ จิก ราคา แปดหมื่นห้าพัน ซึ่งการ์ดจริงๆอ่ะ ตัวการ์ดเองอ่ะ มันราคาแค่ไม่กี่พันคูณหกไปยังไงก็ไม่ถึงแน่นอน แต่ตอนนั้นการ์ดมันขาดตลาดมากๆ ไอ้เราก็แมงเม่านะ ก็เลยซื้อแม่งเลย ตู้ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะมาถึงไอ้จุดที่เริ่มขุดนะ ขออธิบายแบบสั้นๆนิดนึงก่อน ก็คือที่เขาพูดว่าขุดบิตคอยน์เนี่ย จริงๆแล้วถ้าเราใช้พวก พี ซี อะไรพวกเนี้ยเราไม่ได้ขุดบิตคอยน์นะ เราไปขุดคริปโตเหรียญอื่น ที่เราจะเรียกกันว่าเอาคอยก็คือเหรียญอื่นๆที่ไม่ใช่บิตคอยน์อ่ะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ หลักๆเลยก็ตอนที่ผมขุดตอนนั้นก็จะเป็น eth Ethereum ก็ค่ายแดง ก็เขาจะเรียกกันว่าค่ายเขียวกับค่ายแดงนะ ค่ายแดงก็จะขุด eth ได้ค่อนข้างแรงสำหรับในการ์ดที่รุ่นใกล้เคียงกัน ถ้าเทียบกับเขียว โอเค ก็กลับย้อนกลับมาเครื่องที่ผมได้มาก่อน แปดหมื่นห้าพัน ก็คือตอนนั้นพอได้เครื่องมาปุ๊บ ก็เซตนู่นเซตนี่ศึกษาอะไรมาก็ลองมา set up เองเลย ก็รู้แล้วว่ามันต้องทำอะไรยังไง อันนี้จะไม่ได้ลง detail นะครับ ข้ามไป เพราะว่ามีคนสอนเยอะแหละ ก็ ตอนนั้นค่าไฟเพิ่มขึ้นมาเฉลี่ยเดือนละ สามพัน จากปกติก็คือบวกมาอีกประมาณเดือนละ สามพัน นั่นแหละก็ขุดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆตั้งแต่กรกฎาจนถึงประมาณธันวาซึ่งช่วงนั้นการ์ดก็ยังหายากแล้วเหรียญก็ราคาราคาทรงๆไม่ได้ขึ้นมามากเท่าไหร่ช่วงจนถึงเดือนตุลาจนถึงพฤศจิการาคาเหรียญทรงๆเลยแล้วก็รายได้ที่ได้จากการขุดน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่าหลักการของคริปโตอะไรพวกนี้ก็คือมันจะขุดยากขึ้นเรื่อยๆผมก็ไม่ไม่ค่อยแม่นนะนะก็คือกลายเป็นว่าเครื่องเราเท่าเดิมความแรงเท่าเดิมแต่ว่าขุดได้น้อยลงเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ จนมาถึงช่วงประมาณเดือนธันวานี่แหละต้องต้องดูโพยประมาณเดือนธันวาราคาเหรียญพุ่งขึ้นมามาก Ethereum จากปกติจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดพัน ณช่วงที่ผมเริ่มขุดอันนี้จำตัวเลขไม่ได้จริงๆแต่ว่าไอ้ช่วงเดือนธันวาเนี่ยราคาเหรียญพุ่งขึ้นมาประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน ก็คือช่วงยิ่งช่วงก่อนปีใหม่เนี่ยราคาก็ยังขึ้นไปอีก ส่วน บิตคอยน์ รู้สึกว่าจะอยู่ที่ บิตคอยน์ จะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน หกแสน จำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แล้วตอนนั้นผมก็โอเคตัดสินใจเลยขาย ขายเหรียญเอาเหรียญมาซื้อ แอล ที เอฟ ตอนนั้นต้องการลดหย่อนภาษี พอขายปุ๊บก็ได้มาประมาณ หกเจ็ดหมื่น พอผ่านไปอีกประมาณ สี่ห้า วันกลายเป็นว่าถ้าเกิดผมขายช้าไปอีก สี่ห้า วันนะผมจะได้กำไรเพิ่มอีกประมาณ สามหมื่น ได้มั้งก็คือราคามันยังคงขึ้นอยู่ผมขายเร็วไปแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละก็เหมือนขาดทุนกำไรไป แล้วหลังจากนั้นก็ตัดสินใจขายเครื่องโดยขายเครื่องที่ราคาทุนเลยซื้อมา แปดหมื่นห้าพัน ขาย แปดหมื่นห้าพัน เลยก็สบายตัวไปสรุปจากเครื่องแรกประสบการณ์เครื่องแรกของผมก็คือผมขายเหรียญผมตีเป็น เจ็ดหมื่น เลยแล้วกันง่ายๆผมขายเหรียญได้ เจ็ดหมื่น แล้วก็ขายเครื่องได้เท่าทุนแปลว่าผมได้เงินมา เจ็ดหมื่น ลบด้วย หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็คือค่าไฟประมาณเดือนละ สามพัน หก เดือนลบด้วย หนึ่งหมื่นแปดพัน หรือจะตีเป็น สองหมื่น เลยก็ได้แปลว่าผมได้กำไร ห้าหมื่น ก็คือได้กำไรประมาณ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา หก เดือนมันเหมือนง่ายใช่ไหมก็คือมันเป็นช่วงจังหวะด้วยแหละทีนี้ เรามาลองมองในมุมกลับกันถ้าเกิดผมเอาเงิน แปดหมื่นห้าพัน ตอนที่ซื้อเครื่องอะ ไปซื้อเหรียญ แทนที่จะซื้อเครื่องมาขุดนะ ไปซื้อเหรียญตอนนั้นผมจะได้บิตคอยน์ประมาณสองเหรียญหมายถึงในเดือนในเดือนเดียวกันที่ผมซื้อเครื่องนะ คือผมอาจจะจำราคาไม่ได้เป๊ะๆหรอกคือถ้าเอาตีช่วงระหว่างเดือนเมษาถึงกรกฎาถ้าเกิดผมซื้อผมได้ประมาณสองเหรียญบิตคอยน์สองเหรียญประมาณนี้อันนี้คือปีสิบเจ็ดนะครับแล้วสิ้นปีผมมาขายที่ประมาณราคาเอาขั้นต่ำเลยที่ สี่แสน แปลว่าถ้าเกิดผมขายผมก็จะได้เงินกลับมา แปดแสน จากทุน แปดหมื่นห้าพัน นะครับ ได้เงินกลับมา แปดแสน แปลว่าผมได้กำไรประมาณ เจ็ดแสน กว่า
เจ็ดแสนกว่า
ก็คือได้กำไรประมาณ แปดถึงเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อะแต่ผมไปสายขุดปุ๊บผมได้กำไรแค่ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้นี้แล้วถ้าผมเอามาขายตัวเนี้ยผมจะได้สองล้านโอ้ my god อ่ะ แล้วทีนี้การขุดหรือว่าการซื้อเหรียญเก็บไว้มันจะดีกว่า อันนี้ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกัน เนื่องจากผมไม่ใช่สายเทรด เพราะฉะนั้นผมก็จะแชร์ประสบการณ์ด้านเทรดไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมจะขอแชร์ในส่วนที่ผมได้รับจากการขุดแล้วกัน ซึ่งเอาเฉพาะข้อเสียแล้วกัน เพราะเป็นข้อเสียที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างมีผลกระทบนิดนึง อย่างแรกเลยก็คือบ้านแม่งจะร้อนมากๆ อุณหภูมิจากการ์ดหกใบทำงานเต็มที่ คือตัวการ์ดเนี่ยอุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดสิบ องศา แล้วมีหกใบ แล้วก็ต้องอยู่ในห้องที่ไม่ได้อยู่กลางบ้านอะมีห้องของมันโดยเฉพาะสละห้องห้องหนึ่งเลยให้มัน เพราะว่าไม่งั้นมันจะรบกวน เพราะว่าต้องเป่าพัดลมอัดใส่เครื่องให้อุณหภูมิมันลด แถมพัดลมของการ์ดก็ทำงานตลอดเวลา เสียงมันจะอือลองนึกตอนที่เราเปิดคอมเล่นเกมแล้วแบบการ์ดจอทำงานหนัก แต่เนี่ยเสียงพัดลมจากการ์ดหกใบอะไรประมาณเนี้ย มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมมีสอง rig เลย ถ้าว่าผมมีการ์ดทั้งหมด สิบสอง ใบเปิดพร้อมกัน ฟูค่าไฟ บวกขึ้นมาประมาณ ห้าพัน ข้อสอง เราจะต้องคอยตามอัปเดตอัลกอริทึมอยู่เสมอ คือไม่อัปเดตก็ได้ แต่ว่าประสิทธิภาพของการ์ดก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าอัลกอตัวใหม่มันก็จะดีขึ้นอ่ะ ส่วนใหญ่นะเขาก็อัปเดตอะไรมาเงี้ยให้มันทำงานได้ดีขึ้น หรือว่ามีฟังก์ชันอะไรเพิ่มขึ้นเล็กน้อยอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือข้อสองแล้วนะ เราก็ต้องคอยตามอัปเดตแล้วแปลว่าเราก็ต้องมา config เครื่องเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าปล่อยมันทิ้งไปเสียบปลั๊กลักตังอะไรประมาณนี้ มีแต่เสียบปลั๊กรับกรรมทั้งนั้น สามก็คือจะเหมือนเป็นคนโรคจิตอะต้องคอยรีโมทมาดูเครื่องว่าเครื่องมันทำงานหรือเปล่า หรือต้องไปสรรหาว่ามีใครแจกแอปที่แบบมี alert คอยเตือนเราหรือเปล่า แล้วก็ต้องคอยเช็คจาก pool mining pool mining ก็คือ pool ที่เราไปแจมขุดเอาคอย มันก็จะมีสถานะว่าเออเนี่ยมีคอมของเรานะกำลังขุดอยู่ ซึ่งเขาเรียกว่า worker มีกำลังขุดอยู่ ไม่ได้แบบแรงขุดหายไป ถ้าแรงขุดหายแปลว่าคอมค้าง คอมค้างก็ต้องหาวิธี restart คอม ให้ได้จากข้างนอกบ้าน เพราะเราไม่ได้อยู่บ้านตลอดเวลาใช่ไหมก็ต้องซื้อปลั๊กไฟที่สามารถรีโมทเข้ามาเปิดปิดปลั๊กไฟได้ แล้วก็ต้องตั้งเมนบอร์ดให้มันแบบ เปิดอัตโนมัติเวลามีไฟจ่ายเข้าไป นี่ต้องแบบทำถึงขั้นนี้เลยนะ ข้อสี่ ถ้าไปต่างจังหวัดหลายๆวันเนี่ย ไม่ใช่ว่าชิวๆนะ ต้องเลือกเอาเลยว่า จะระแวงบ้านไฟไหม้หรือว่า ปิด ปิดก็คือเราก็จะอดอดรายได้จากการที่ไปเที่ยวเลยนะ รายได้หายไปเลย บางคนเขาอาจจะเฉยๆไง ผมเป็นพวกระแวงไง เคยมีคนแชร์ว่าประสบการณ์แบบปลั๊กมันไหม้อะไรประมาณนี้เลยนะ ซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะแจ็คพอตเกิดกับเราหรือเปล่า แม้ว่าเราจะใช้ปลั๊กของดีก็แล้วแต่ ปลั๊กนี่ซื้อแบบอย่างแพงเลยนะ หมายถึงว่าไอ้ตัวปลั๊กสามตานี้ก็ตัวเป็นพันเลยนะ รับได้แบบ สามสี่ พันวัตต์เลย เพราะว่าเครื่องมันกินพลังงานเยอะมาก ปลั๊กทั่วๆไปนี่ไฟไหม้แน่นอน เราต้องเอาชัวร์ไว้ก่อน ข้อห้า ถ้าเกิดว่าเครื่องมัน hang หรือโปรแกรม hang หรือว่ามันมองหาการ์ดไม่ครบหกใบอะไรเงี้ย เราต้องหาวิธีแก้ปัญหา ซึ่งถ้าคนไม่เป็นคอมนี่จะค่อนข้างเหนื่อยเลย เพราะว่าเอาไปให้ร้านทำก็ต้องแบบปิดเครื่องยกอะไรไปอย่างนี้อีก ซึ่งผมยังไม่เคยเจอเคสแบบนั้นนะ เคยเจอแค่ว่าการ์ดมัน มองไม่เห็นยังไม่ถึงแบบเครื่องแบบเจงบงนะการ์ดมันมองไม่เห็นจากห้าเอ้ยจากหกใบเหลือห้าใบอะไรเงี้ยก็หาวิธีแก้กันไปก็ทำทีก็ สองถึงสาม ชั่วโมงอะแล้วก็ข้อหกก็อย่างที่บอกเรื่องเสียง มลพิษทางเสียงคือเราจะได้เสียงการ์ดตลอดเวลาพัดลมตลอดเวลาอะไรประมาณนี้คือวันไหนที่ปิดเครื่องด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่จะรู้สึกว่าโหบ้านแม่งโคตรสงบเลย คือไม่ได้อยู่สงบอย่างนี้มานานแล้วแต่เราก็ต้องเปิดอะ ซื้อไปแล้วประสบการณ์ตรงๆสำหรับผม ในเรื่องการขุดบิตคอยน์ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากลองขุดก็ลองเอาไปเปรียบเทียบดูว่าไอ้ข้อดีข้อเสียไม่ใช่ข้อดีผมบอกแต่ข้อเสียไอ้ข้อเสียที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยคุณโอเคกับมันหรือเปล่าถ้าคุณรับข้อเสียพวกนี้ได้ก็ลองดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบมีคอมเล่นเกมอยากลองก็ลองหาใน YouTube ดูมีคนสอนอยู่นะครับก็คือง่ายๆสุดก็คือไปโหลด nicehash มา หาเป็นคีย์คำว่า nicehash ดูนะครับ N I C E H A S H ประมาณนี้ในเรื่องการขุดก็คงประมาณนี้ก็คงขี้เกียจขุดแล้วไม่กลับไปขุดแล้วทรมานก็ยังไงถ้าใครชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากการจำได้อาจจะมีแบบไปหาราคาเทียบเคียงนิดหน่อยแต่ผมหาประวัติในการซื้อขายเป๊ะๆอะไรพวกนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเว็บที่ผมซื้อขายมันก็ปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วก็เลยแบบต้องหาข้อมูลเปรียบเทียบกับช่วงเวลานั้นเอาประมาณนี้นะครับก็จบดีกว่าไปกันนะครับสวัสดีครับ